แฟนไทยใจสั่น ลือลั่นลิซ่า เตรียมกลับบ้านฉลองวันเกิด เล่นเอาแฟนๆชาวไทยของไอดอลสาวชื่อดัง ลิซ่าBLACKPINK ตื่นเต้นหนักมากหลังมีข่าวลือว่าลิซ่าเตรียมกลับเมืองไทย หลังมีผู้ใช้บัญชีทวิตเตอร์รายหนึ่ง ได้โพสต์ตารางบินของลิซ่าเป็นเที่ยวบินจากปารีสถึงกรุงเทพมหานครหลังจากเสร็จงานที่อิตาลี and ฝรั่งเศส แทนที่จะบินกลับเกาหลีใต้ โดยบัญชีทวิตเตอร์รายนี้จะโพสต์ความเคลื่อนไหวการเดินทางของเหล่าซุปตาร์ และ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็มักเป็นเรื่องจริง จึงทำให้เหล่าบลิงค่อนข้างเชื่อว่า ลิซ่าน่าจะบินกลับมาฉลองวันเกิดในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนี้ กับครอบครัวซึ่งจะเป็นการกลับเมืองไทย เป็นครั้งแรกในรอบ สาม ปีของลิซ่าเลยทีเดียว แต่ยังไม่ได้มีการแจ้งวันและเวลาที่แน่นอน โดยเป็นคิวส่วนตัวไม่ใช่คิวงาน ส่วนงานนี้ลิลลี่ชาวไทยจะมีโอกาสได้ไปรอรับเต้าลิสที่สนามบินหรือเปล่า คงต้องลุ้นกันหนักมากเพราะความปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า ยังเป็นเรื่องสำคัญ แต่ขอแค่ให้น้องได้บินกลับมาบ้านเกิดจริงๆ เท่านี้แฟนๆก็ชื่นใจกันมากๆแล้วจ้า